เนี่ยโหดปะล่ะ
ตีเขาแล้วก็ถามผมว่าโหดปะล่ะ
เชื่อ
แรมเพจแรมเพจวะเอาแรมเพจเอา
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
อ่านละตอนอ่านได้กินขนมได้ปะ
โอ้ไลออนโหลดสกายโหลดเบิดเลย
หลุดหลุดออกจากเกมด้วย โคตรเหงาเลยวะ
อินโว
ถีบมันยังถีบมาแล้ว
เฮ้ยฝั่งหนูไม่ได้อินโวกว่า
ว่าเสมอป่ะ
เฮียมีคนเสมอกูไปเล่นด้วยแล้ว
เราจะหวังพึ่งออฟเลนได้ป่าวะ
ไม่ได้พี่ต้องหวังพึ่งตัวเอง
เพราะข้างในมันอันตราย
พี่ใกล้ไมค์เฉย
อุ้ยโคตรเดือด ตุ้ม
อ้าวอ้าวมาเด้
ไอ้เหี้ยจังหวะดองกำลังจะตันเลยพี่ตันส่วนตอนเลย
ทำไมพี่สองก่อนผมวะ
พี่หล่อ
อุ้ย
เกี่ยว
อ๋อเอาเลเวลมันวัดจากความหล่อวะ ป้าป้ากูร้องเพลงจัสตินบีเบอร์
Baby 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 oh baby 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 oh วงมึงด้วยเดี๋ยวมา เอาเด็ เอาเด็โหดปะล่ะ
ตีเขาแล้วก็ถามผมว่าโหดปะล่ะ
<chuckles>
อะไรอะไร
เลย คนจริงด้วยคนโอตินละลายนะเว้ย
ฮะ
อะไรเหงาที่ผายสัตว์
อะไร
พวกนี้เหงาเหี้ย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ ไอ้ได้หายนะ
เอามาเอามาได้ได้
ถ้าจะเข้าป่า
ตันมันตันมันตัน
อ้าวเรียบร้อยมันตันพี่ละ
อ๋ออย่าบังผม ปล่อยอินโวให้ผมนะ
เอ้ยเฮียนี่
ได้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 
ไม่ได้พี่เอานะ <laughs>
ไอ้ยังรอดดิพี่ห่า
ถ้าไม่ได้พี่ปล่อยนะ
ตัวนี้ไงก็ได้แต่ว่าอินโวก็เอาให้ผม
ปล่อยสกิลหนึ่ง อะไรแค้นใช่ปะ
เปล่าไม่ได้แค่หรอกผม ตีจะตายแล้วไง อินโวอินโว
ปล่อย
ไปวาร์ปวาร์ปลง
เอาได้นะ มีอัมเล็ตมีอัมเล็ต
หลังเหรอ
ปล่อยปล่อยนะปล่อยนะ
เฮ้ยสวย
ต่อได้มันโกบอลไปแล้วพี่ สวย
กูไม่สนกูฉีดเลย
สวยมากครับผม โอ้ยดูหัวเราะเด้
โอ้ยหายวะน่ะ
เอเอฟสายตีว่ะผันตัวว่ะ
ตัวละเหรอหันตัวเปลี่ยนอาชีพ
เฮ้ย มันเข้าไปเปิดแล้ว
เอาแต่เหี้ย
เอ้า อะไรวะเจ๊
อุ้ย มันเข้าไปเฉย เอ้า เหี้ย อะไรวะเจ๊
แตะ
อันนี้โง่เองแค่จังหวะที่โง่จัดเลยกู
เฮกแล้วเฮกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห เฮียแม่งซ้อนกันดีที่ผ่าน
พี่เล่นหนอดได้ปะ
ได้พี่จะถอยให้
ต้องไอ้เฮียเขา
สิ่งพี่ไม่ได้เลยผมก็จะสิ่งพี่ออกเลย <laughs> พี่หุบหนีผม
พี่ก็จะโดนเหมือนกันเป็นยังไงบ้างเธออยู่กับเขา
ถ้าเอา เอ เอฟ ก่อนได้เลย
เชื่อ
เอ เอฟ ไม่มีปัญญาเล่นพี่
ออฟถอยได้ปะ
ประเด็นคือ เอ เอฟ มันไม่มีปัญญาเล่นตอนนี้ถ้าไม่เล่นตอนนี้ไม่รู้เล่นตอนไหน
ใช่
เดี๋ยวหายเลยกู
ช็อตเล่นได้ไม่ยอมเล่นตามนั้น
หายไปกับตา เอายัง
เอ เอฟ เอ เอฟ เอ เอฟ มันไม่มี บี เค บี แล้ว ผมหัวเองผมหัวเองไหวไหว
ถอยได้
ว้านี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เจนอ่ะ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
เอ้ยเอาเต็มที่เต็มที่ถือว่ารอให้ละ
ไม่โดนด้วยเนี่ยโดนด้วยวะ
ออฟลำเพจออฟ เอาถอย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 
ได้ได้อะได้
อาซาเกิด
ออฟถอย
พี่เชื่อใจผมนะ
ไม่เชื่อ
ลำเพจลำเพจวะเอาลำเพจเอา
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
ถอยลำเพจ
เราเราลองพี่กำลังมา
เอาเดเอาเดออฟ
เราลอง
พร้อมพร้อมจะทำกี่กับพี่
ไปแล้ว
น้อง ออฟหนีไม่ได้แล้วสู้ดีกว่า
นะ ผมต้องสู้ตั้งแต่แรกเว้ยถ้าผมถอยยังไงผมก็ตาย
เฮียใจพี่ไม่ดีเลยว่ะเฮีย เฮียอะไรเนี่ยอยู่ดีมาขุดกู
ผมไปเอาเอฟให้ สวยไปเอาเอาเอฟมาพี่เอาเอฟแล้วจบเลย หาเอฟเจอผมจะเลี้ยวไปเอาเอฟ
อะไรกูออกเขียวไอ้เหี้ย กูออกเขียวมันก็ทำอะไรกูไม่ได้กูบอกเลย
มาดิสัส มาดิมาดิ ทำไร
อ่าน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 า
ทำไร ทำไร
เลยกูออกเขียวมึงทำอะไรกูไม่ได้กูบอกเลย
นานานา
ทำไรทำไรทำไร
ทำไรอะทำไร
มีเขียวไอ้หนุ่มไม่ต้องโซโล่ว่ะ
เอฟไม่มี บี เค บี เลยใช่ไหมเมื่อกี้
ต้องช่วยว่ะเจน
ป้อมป้อมก็ไม่เอาเฮีย
ไม่ไม่ต้องช่วยแล้วเราเนียนแหละดีแล้วที่เนียนแล้ว
ไม่เนียนนะป้อมเลยมาพี่ไม่พร้อมว่ะ
เล่นไปเล่นไม่ถูก เอาเยี่ยมมีเคบีเอา
อย่าอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น รอใครเอา
เอามีเคบีหมดก่อนที่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเกือบเอ็กซ์ไอ้สัตว์
หาไม่เจอ ครับครับ เบิร์ดมัน สวย
ใช่
เพื่อมึงโดยเฉพาะ บอก
ว้าปะตัวกูทำไม
อ่าจีจี
คีบบาร์ปะตัวกูทำไม
จีจี